ลาออกเลยครับ ลาออกเลยจากที่ที่มัน toxic แล้วก็หาสิ่งที่มันดีกว่า อย่าให้ใครมารู้สึกแทนเรานะครับ อย่าให้ใครมาตีกรอบให้เราว่าอันนี้มั่นคง อันนี้ไม่มั่นคง อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้เราไม่ควรทำ วันนี้ผมมี ห้า เคล็ดลับอัพรายได้มาฝากทุกคนนะครับ เป็น ห้า เคล็ดลับที่ทุกคนสามารถเอาไปเพิ่มรายได้ และก็พัฒนาตนเองนะครับ หลายคนคงจะมีปัญหาเนาะ ปัจจุบันก็คือหางานยาก บางคนก็ตกงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมา upskill กันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไปเพิ่มรายได้ให้ตัวเองเนาะ skill แรกที่เราต้องเพิ่มนะครับ skill ที่หนึ่ง upskill สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราชอบในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ให้ใช้เวลาสัก สามสิบ นาทีในการมาเพิ่ม skill ตรงนั้นให้เราเก่งขึ้น แล้วก็พัฒนาตรงนั้นให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเราชื่นชอบการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้เวลาตัวเองสัก สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ มาฝึกฝนการถ่ายวิดีโอ มาฝึกฝนการตัดต่อวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม skill ให้ตัวเอง แล้วก็ให้ตัวเองมีความสามารถเพิ่มขึ้นในด้านนั้นๆที่เราชอบนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปเพิ่มรายได้ในอนาคตได้นะครับ เคล็ดลับที่สองนะครับ เพิ่มโอกาสให้ตนเอง เพิ่มโอกาสให้ตนเองยังไงนะครับ เราก็เพิ่มโอกาสจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ อะไรที่อยู่ใกล้เรา อะไรที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ดึงเข้ามาเป็นโอกาสได้ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทุกวันนี้นะครับ ก็คนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับ เราก็สามารถดึงสิ่งเหล่านี้นะครับ มาเพิ่มรายได้ให้เราได้ จะทำยังไงให้เราเพิ่มรายได้จากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เราก็ต้องเอาเวลาไปศึกษานะครับ แล้วก็เอาเวลาไป upskill ณตรงนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาเพิ่มรายได้ได้อีกในอนาคตนะครับ ก็คือหาโอกาสรอบๆตัว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆทำนะครับ เพิ่ม skill ตัวเองในสิ่งนั้นๆนะครับ อย่าให้เราเก่งแค่ด้านเดียวนะครับ เราต้องเก่งแล้วก็มีวินัยในการทำหลายๆเรื่องนะครับ เพื่อที่จะเอามาเพิ่มรายได้ให้ตัวเรา ข้อที่สามนะครับ อย่าให้ใครมารู้สึกแทนเรานะครับ อย่าให้ใครมาตีกรอบให้เราว่าอันนี้มั่นคง อันนี้ไม่มั่นคง อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้เราไม่ควรทำ มันจะทำให้เราย่ำอยู่กับที่และไม่กล้าก้าวออกจากจุดจุดนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นจุดที่แบบเราอึดอัดอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่อยากจะอยู่ ทำงานก็ไม่มีความสุขอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่กล้าก้าวขาออกมา เพราะว่าเราเชื่อในความรู้สึกคนอื่น คนอื่นรู้สึกแบบนั้นว่าถ้าเราออกไปมันจะเป็นยังไง แล้วทำไมเราไม่เชื่อในความรู้สึกของเราเองว่าถ้าเราออกไปเราจะทำมันได้ดี เราจะไปเจอสิ่งใหม่กว่า เราจะไปเจอสิ่งที่ชอบกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าให้ใครมาตีกรอบความคิดเรานะครับ อย่าให้ใครมาบอกว่าแบบนี้ไม่ดี อย่าให้ใครมาบอกว่าแบบนี้แล้วชีวิตคุณจะมั่นคงกว่านะ แบบนี้ชีวิตคุณจะไม่มั่นคงนะ เราควรที่จะรู้สึกด้วยตัวเราว่ามันจะมั่นคงไหม เราจะทำมันได้ดีไหม เราต้องรู้สึกเองนะครับ อย่าให้ใครมารู้สึกแทนเรา และข้อที่ สี่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอ่าที่จริงก็คล้ายๆกับข้อสองเนาะที่ผมพูดไป แต่ข้อนี้เนี่ยผมอยากจะพูดในส่วนของการ up skill ในสิ่งต่างๆ ที่มันจะมีประโยชน์ ตัวอย่าง skill ที่เราสามารถ up ได้ทุกวันนี้ที่เราเอาไปสร้างรายได้ได้ ก็อาจจะมีในส่วนของ skill marketing นะครับ การค้าขายการตลาดนะครับ skill ด้านภาษา อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับ skill ทางด้านภาษาทุกวันนี้ก็คือการทำงานเนี่ยเราก็มีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาษานี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ที่เราจะเอามาเรียนเพื่อ up รายได้ของเราได้นะครับ อย่างเช่นการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ หรือไม่ก็ภาษาจีนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาไปทำงานกับบริษัทต่างชาติได้ แล้วก็ up skill ให้ตัวเองได้ up รายได้ได้ด้วยนะครับ ใครที่อยากฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ นี่คือหนังสือภาษาอังกฤษในการทำงานนะครับ มี สองร้อย ประโยค แล้วก็วลีภาษาอังกฤษในการทำงานที่ตั้งแต่ผมเรียนจบแล้วก็เริ่มทำงานมาตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยผมก็ทำงานกับชาวต่างชาติมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ได้รวบรวม สองร้อย ประโยค แล้วก็วลีภาษาอังกฤษเนี่ยไว้ในเล่มนี้นะครับ มีการจำลองสถานการณ์ต่างๆ การใช้ประโยคนั้นๆนะครับ หรือแม้แต่สำนวนภาษาอังกฤษที่ควรรู้ในที่ทำงาน ผมก็ใส่เข้ามาในเล่มนี้นะครับ ก็มีสถานการณ์ให้ดูอย่างชัดเจนเป็นภาพสีนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ทุกคนสามารถเปิดดูได้ทุกที่ทุกเวลา ราคาเล่มนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ถึงร้อยนะครับ เพียง แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ใน แปดสิบเก้า บาทที่ทุกคนจะได้ไปนะครับ ทุกคนจะได้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด chapter นะครับ ใน สิบเอ็ด chapter เนี่ยจะมีสถานการณ์ต่างๆ แยกย่อยให้ทุกคนเปิดดูแล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นจาก iPad จากมือถือหรือว่าจากคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดเรียนรู้ได้ทุกที่ ในราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ แล้วก็อยากซื้อหนังสือภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อไปซื้อหนังสือเล่มนี้ แล้วเรามาพัฒนา skill ตัวเอง แล้วก็ไป up รายได้กันครับ มาต่อที่ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าผมอยากจะบอกทุกคนว่าลาออกเลยครับ ลาออกเลยจากที่ที่มัน toxic แล้วก็หาสิ่งที่มันดีกว่า หลายคนคงจะบอกว่าอ่าลาออกเลยแล้วจะอะไรกินนะครับ ผมจะหมายถึงว่าเราควรที่จะมีการวางแผนเนาะ ถ้ารู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วเราแบบไม่มีความสุขผู้คน toxic ถ้าอะไรที่มันเป็นภาระต่อความรู้สึกเราอะไรที่มันเป็นภาระต่อสภาพจิตใจนะครับ ก็หาทางออกมานะครับ เอาตัวเองออกมาเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ไปก็ไม่เติบโตนะรายได้ของเราอยู่เท่าเดิมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็หาทางขยับออกมา เราจะขยับออกมาได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องเริ่มวางแผนกันก่อนว่าเราอยากทำงานด้านไหนเราอยากไปทำอะไรต่อ หรือว่าเราอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เราก็ต้องวางแผนเก็บเงิน แล้วก็ทำเป้าหมาย แล้วก็เขาเรียกว่าออกแบบโครงสร้างกันก่อนว่า หลังจากออกไปตรงนี้แล้วเราจะไปตรงไหนต่อ หลายคนอาจจะมองว่า plan ไม่สำคัญ แต่ผมคิดว่า plan เนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเรามี plan ที่ดีเนี่ยผมคิดว่าการออกจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหา จะมีการเก็บเงินนิดหน่อยช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็วางแผนให้ดีก่อนที่เราจะลาออกไปทำในสิ่งที่เราชอบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในที่ที่เราไม่เติบโตนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในที่ที่เราได้รับภาระทางความรู้สึก เพราะเราจะทำงานได้ไม่มีความสุข แม้เราจะมีรายได้เข้ามา มันก็จะไม่เพียงพอต่อความรู้สึกที่เราเสียไปครับ และนี่ก็คือ ห้า เคล็ดลับอัพรายได้ที่อยากจะฝากทุกคนในวันนี้ ก็อย่าลืมเอาไปพัฒนาตนเองแล้วก็ไปเพิ่มรายได้ด้วยกันนะครับ และยิ่งไปกว่านี้นะครับ ผมก็ยังมีช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ที่ผมทำเนี่ยเป็นช่อง YouTube ENGTEVE เนาะ ถ้าทุกคนสนใจอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็ไปติดตามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษในการทำงาน ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ภาษาอังกฤษเพื่อการค้าขาย ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว ผมจะทำเป็นซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์ละ สิบ ตอนเนาะ ทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้ รับชมฟรีนะครับ รับชมฟรีเนาะ ส่วนใครที่ชมแล้วอยากจะซื้อหนังสืออยากจะอุดหนุนเรานะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึงร้อยเนาะ ส่วนวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ